สวัสดีครับผมอ๊อฟจากช่องเรื่องเล่าของคนที่หมดจากพนันนะครับหรือมีความเสียหายจากพนันออนไลน์ วันนี้เราก็เดินทางมาเจอกันในคลิป EP ที่ 91 นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ วันนี้ผมก็จะมีเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนหนึ่ง มาเล่าและมาแชร์ให้ทุกคนฟัง โดยน้องก็แอดไลน์มาหาผมนะครับ ผมเองก็ได้คุยกับน้องน้องเสียใจมาก น้องติดพนันสล็อตเกมแมว มันเกิดอะไรขึ้นกับน้องบ้าง ผมเชื่อว่ามีใครหลายๆคนเนี่ยอยากฟังเรื่องราวต่อไปนี้ แล้วพวกเราทุกคนเนี่ย เคยเจอเรื่องราวเหล่านี้กับตัวเอง บางคนบ่อยมากนะครับเคยมี FC ที่แสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องของผมว่าโดนประมาณ 3-4 ครั้ง เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องติ๊ก ไปพร้อมๆกันนะครับ ติ๊กเป็นสาวโรงงานแห่งหนึ่ง ในนิคมอุตสาหกรรม บางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เธอเป็นคนขยันตั้งใจทำงานเป็นที่รักของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ด้วยความที่ว่าบริษัทของเธออยู่ไกลจากหอพัก เธอจึงได้ตัดสินใจซื้อมอเตอร์ไซค์1คันวงเล็บเงินสดนะครับเอาไว้ขี่ไปทำงานหลังจากนั้นมาเธอก็ทำงานเก็บเงิน บางส่วนก็ส่งกลับบ้าน คุณภาพชีวิตดีมากนะครับเหมือนพวกเราทุกคนนั่นแหละถ้ายังไม่ติดพนัน จนเข้าปี 2565 เธอได้มารู้จักกับพี่คนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในโรงงานเดียวกัน พี่เขาได้ชักชวนให้เธอเล่นสล็อต พี่เขาบอกว่าลงทุนน้อย แค่เติมไป200ถึง300 บาทก็มีโอกาสได้รางวัล และได้รับเงินเยอะ ในตอนนั้นเธอเองก็หลงเชื่อเพราะเห็นเพื่อนๆหลายคน เขาเล่นกันได้เยอะ แต่ก็มีเล่นเสีย แต่มันจะมีสักกี่คน ที่จะมาออกหรือมาโฆษณาว่าตัวเองเล่นเสีย โดยรวมแล้ว ก็จะพูดว่าตัวเองเล่นได้ทั้งหมดนั่นแหละครับ แล้วติ๊ก ก็ได้ทำการสมัคร แล้วก็เติมเข้าไปเล่นนะครับ นี่แหละครับพวกเพื่อนๆพวกเราต้องระวังให้ดีนะครับ ถ้าใครมาชักชวนให้เล่นการพนันห้ามนะครับ ในการเล่นครั้งแรกของเธอเธอเติมเงินเข้าไปครั้งแรก300 บาท แล้วเกมที่เธอเล่นก็เป็นเกมแมว เธอเล่นเบสละ1 บาทยิ่งปั่นก็ยิ่งได้ตัวคูณ ในแต่ละตามันก็มีตัวกินแพงๆลงมาเรื่อยๆวายก็มาบ่อยมาก กินต่อเนื่องแจกต่อเนื่อง เธอเห็นยอดเงินที่แตกในแต่ละตาไปคูณกับตัวคูณที่สะสมเห็นตัวเลขวิ่งในเกม มันเป็นภาพจำที่ติดตามมาโดยตลอด ยิ่งถ้าเธอเล่นได้แล้วถอนเข้าบัญชีมันยิ่งทำให้เธอมีความสุข อารมณ์ดี และในครั้งนั้นครั้งแรกของเธอก็บวกมา800 บาท เธอมีความคิดว่ามันเล่นง่ายจังเลยขนาดเติม300ยังได้ถึง800 บาท แล้วถ้าคนเติมเยอะๆหรือปั่นเบสเยอะๆจะได้เยอะขนาดไหนนี่คือความคิดของน้องติ๊กในตอนนั้นนะครับ เธอเองจากเมื่อก่อนสมมติถ้ามีเวลาว่างจะเข้าดูเฟซดูหนังซีรีส์ต่างๆพอติดสล็อตก็เข้าไปอยู่ในวงของนักเล่น ก็คือได้คุยกับเขาทิศทางการหากำไรในแต่ละวันมาคุยกันมาโชว์หลักฐานให้กันดูว่าใครบวกเท่าไหร่มีความสุขมากในช่วงนั้น นี่คือสังคมของ พนักงานนะครับ ถ้าใครเล่นได้ก็จะโชว์กัน เหมือนที่หลายๆคนอยากรู้นะครับว่า สังคมของ พนักงาน เวลาเขาเล่นพนันนี่เขาจะทำอย่างไรก็มาสุมหัวกันนะครับเวลาพักเบรก มีเวลาแค่5 นาทีบางคนก็ปั่นได้เป็นพันหรือบางคนเป็นหมื่นนะครับก็ยังมีก็คือสล็อตแตกนะครับ ต่อเลยนะครับ และเธอก็เล่นมาเรื่อยๆในช่วงนั้นก็มีได้บ้างเสียบ้าง โดยรวมก็ถือว่ายังมีกำไรอยู่พอเข้าปี 2566 มันก็มีอยู่วันหนึ่ง เธอได้เติมเงินเข้าไปเล่น500 บาทปั่นเบสละ3 บาท ช่วงแรกคือได้กำไรมา300 บาทแล้วแต่เธอก็ไม่หยุด เพราะความมันจึง ปั่นต่อไปเรื่อยๆจนฟลุกเข้า scatter ได้หมุนฟรี10 ครั้ง เธอดีใจมากแล้วก็ลุ้นในแต่ละรอบรอบที่1ถึงรอบที่3มันก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรแล้ว แต่พอรอบที่4ขึ้นไปตัวคูณก็เริ่มลงมายังไม่แตก และพอเข้ารอบที่6ตัวแพงก็มาเข้าเธอเต็มๆแล้วก็กินแบบต่อเนื่องวายก็มาด้วยไปคูณกับตัวคูณที่เยอะด้วย เธอตื่นเต้นมากดีใจสุดขีดจนได้รับรางวัล super mega ในรอบนั้นคือ 9,200 บาทนะครับ ครั้งแรกของเธอเลย เธอเก็บอาการไม่อยู่จึงได้เล่าให้ พวกเพื่อนๆฟัง พร้อมโชว์หลักฐานการได้ของเธอให้พวกเพื่อนๆดู และหลังจากนั้นเธอก็ได้ถอนเงินออกมาบางส่วนก็ซื้อของใช้ ซื้อเสื้อผ้ารองเท้าบางส่วนก็เก็บไว้เป็นทุนในการเล่นต่อ เธอเริ่มคิด โทษทีครับเธอเริ่มติดเริ่มเล่นทุกๆวันมีชั่วโมงเล่นกับมันเยอะขึ้นพักหลังๆเริ่มเล่นได้กำไร เงินในบัญชีก็เริ่มเยอะ นั่นแหละครับมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆพอได้แล้วก็เหลิง แล้วก็มีความต้องการอยากชนะมันมากขึ้นกว่าเดิม พอเข้าปี 2567 หลังจากโบนัสออกไม่กี่วันเธอก็เข้าเล่นปกติ มันก็มีสัญญาณบอกเหตุแห่งความหายนะหลายๆอย่าง คือปั่นประมาณ50ครั้งแต่แค่3ครั้ง scatter ก็ไม่มาถ้าจะมาก็วิ่งเลยช่อง เติมไปรอบแรกก็หมดต่อด้วยรอบ2เหมือนเดิมคือหมด ทีนี้เธอก็ได้หันมาซื้อ future ตามคำแนะนำของเพื่อนๆในสายนักเล่นด้วยกัน เธอซื้อที่2บาทคือ150มันก็แจกและแตกเต็มที่แค่300บาท แต่ตาที่เหลือขาดทุนทุกรอบ เงินใน user ก็หมดเร็วกว่าเดิมด้วยความที่ว่าเธอเคยได้กำไรทุกวันจากสล็อต เธอจึงไม่ยอมเติมเข้าไปเรื่อยๆยิ่งปั่นยิ่งซื้อหวังจะเอาทุนกลับมาคืน ยิ่งเล่นก็ยิ่งเครียดหงุดหงิดขาดทุนทุกรอบเหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้ และเธอก็เสียในแต่ละวันอยู่ที่ 7,000 ถึง 8,000 บาท ก็ถือว่าเสียเยอะนะครับ บางครั้งก็อยากจะเลิกแต่พอเห็นเพื่อนเล่นก็เล่นตาม และในครั้งหลังของเธอมันไม่แจกไม่แตกเลยบางทีเธอก็ได้กำไรแล้วแต่เธอก็ไม่ถอนก็มีเพราะอยากได้เยอะพวกเพื่อนๆเขาบวกเขาได้กำไรเขาดีใจ แต่เธอนั่งเครียดเหงาหงอยเศร้าในทุกๆวัน เป็นอย่างนี้แหละครับ คนในได้ ก็คุยโวหน่อย แต่ถ้าคนในเสียก็เงียบกริบยังไม่ใช่วันของกูอะไรประมาณนั้น ต่อเลยครับ จนเข้าเดือนพฤษภาคม 67 เธอเริ่มติดหนัก และเสียหนักขึ้นทุกวัน จนเงินเก็บในบัญชีที่เคยมีหลักแสนเหลืออยู่แค่หลักพัน เธอมองดูเงินในบัญชีทีไรก็เครียดเธอเริ่มประสบปัญหาทางการเงิน บางเดือนแทบไม่พอใช้แต่ก็ยังมีเงินเติมเล่นอยู่ และหลังจากนั้นไม่นานเธอก็เล่นจนเงินเกลี้ยงบัญชี เธอก็เริ่มเอาทองไปขายได้เงินมาก็เอาไปปั่นสล็อต เอารถมอเตอร์ไซค์ไปเข้าศรีสวัสดิ์เงินติดล้อได้มา10,000 กว่าก็เอาไปปั่นสล็อตจนหมดและหลังจากนั้นเธอเริ่มหยิบยืมจากคนรอบข้าง คนละ 3,000 บาทบ้าง 5,000 บาทบ้าง หวังจะถอนทุนคืนแต่เล่นไปเล่นมามันก็หมด เธอก็เครียด เริ่มมีหนี้จากการพนันเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับคิดมากในแต่ละวัน ในช่วงนั้น ก็มีหยุดบ้างเล่นบ้างตามจำนวนเงินที่หา มาได้ก็คือหายืมคนอื่นได้นะครับ พอเข้าเดือน 6 วงเล็บเดือนมิถุนายนนะครับ เธอได้โทรศัพท์ไปยืมเงินพี่สาวของตัวเอง 7,000 บาท อ้างว่าไม่มีเงินใช้ไม่มีเงินกินข้าวพอได้เงินมา 7,000 บาทเธอก็ไม่รอช้าเติมเงินเข้าไปเล่นสล็อตวงเล็บเกมแมวเหมือนเดิม ซื้อฟีเจอร์อยู่ที่700กว่าบาทนี่คือใจใหญ่แล้วครับก็ได้กำไรบ้างขาดทุนบ้างแต่มันก็มีอยู่ ตาหนึ่ง ฟัง เรื่องราว ต่อไปนี้ให้ดีนะครับ มันมี ความดราม่าเกิดกับเธอนะครับ ต่อเลยนะครับ มันก็มีอยู่ตาหนึ่งที่ทำให้เธอบวกมา 4,000 กว่าบาท และไอ้เงิน 4,000 กว่าบาทนี่แหละมันเป็นภาพจำที่ทำให้เธอไม่มีวันลืมตลอดไป คือเธอใช้เงิน 4,000 บาทปั้นขึ้นมาเรื่อยๆ เริ่มขยับเบทหนักๆคือ50 บาทถึง100หรือไม่ก็200 บาทไปเลยนะครับวัดใจไปเลย แล้วมันก็แจกมาเรื่อยๆจนเธอบวกมา 16,000 บาทเธอดีใจมากอาการเครียดเริ่มหายไป แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่ง เธอขอลองใจ ใหญ่ดูสักครั้งสัก4ตา ก็คือเธอปั่นเบทละ500ไปเลย2ตาแรกคือ 1,000 บาทไม่มีอะไร พอตาที่3เท่านั้นแหละ scatter เข้านะครับ เธอดีใจมากลุ้นตัวโกงเลยแล้วมันก็มีตัวคูณ ลงมาเยอะมาก จ่ายตัวแพงด้วย bet ละ500 บาทด้วยพอครบ10รอบเธอกระโดดดีใจ เพราะเธอได้รับรางวัล super mega คือฟังดีๆนะครับทุกคน 325,125 บาท ได้เยอะไหม สุดยอดเลยนะครับนี่คือภาพจำ เธอสั่นทำอะไรไม่ถูกบวกมาเยอะ ได้ทุนคืนทั้งหมดและกำไรด้วย ยังไม่จบแค่นั้นนะครับฟังดีๆ และหลังจากนั้นเธอได้ทำการถอนครั้งแรก 45,000 บาท นี่คือสูงสุดในแต่ละครั้งในการถอนนะครับ ผ่านไป20 นาที เงินก็ไม่เข้าเธอเริ่มหวั่นๆเริ่มระแวงเพราะมันแปลกๆรอบกันก่อนคือเธอได้น้อยหลักพัน มันเข้าเร็วมาก แต่พอได้เป็นแสนช้ามากเลย เธอก็ได้ติดต่อไปยังแอดมินให้เขาตรวจสอบให้หน่อยคำตอบที่เธอได้รับคือรอตรวจสอบ เดี๋ยวดำเนินการให้ และแล้วผ่านไป1ชั่วโมงเงินเธอก็ยังไม่เข้าเธอก็ได้ ไลน์ไปหา แอดมินพนันอีกครั้ง และในที่สุด เว็บก็บล็อกเธอ เธอไม่สามารถถามอะไรเขาได้เลย รวมทั้งยอดเงินก็ยังคงค้างอยู่ใน user อย่างนั้นตลอดไป เหลือไว้แต่ความทรงจำที่เคยเล่นได้คือปั่นเบทละ500ได้มาเป็นแสน พอเธอรู้ว่าถูกโกงเธอก็เครียดพูดคนเดียวร้องไห้ทั้งคืนไม่อยากทำอะไรเครียด เป็นหนี้เป็นสินเขาเยอะนอกจากถูกโกงแล้วยังต้องเสียทุนอีก 7,000 บาท มีความคิดอยากฆ่าตัวตายคิดว่าตัวเองไม่เหลือใครแล้ว ในช่วงนั้นลางานบ่อยมากสุดท้ายเธอก็ได้ตัดสินใจมาพบหมอจิตเวช เพื่อมารักษาอาการเครียดที่เกิดจากพนันออนไลน์วงเล็บสล็อตเกมแมว มันก็ช่วยเธอได้บ้างแต่ภาพจำมันก็ยังตามหลอกหลอนเธออยู่ทุกวัน แต่เธอมีความคิดว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งเธอจะต้องกลับมาได้หรือผ่านมันไปได้ และเลิกพนันได้ขาดขอแค่เธอตั้งใจและลงมือปฏิบัติเปลี่ยนโหมดทางความคิดคือทำงานได้แน่ๆ แต่ถ้าเล่นพนันเสียแน่ๆแค่นี้เธอก็จะสามารถประสบความสำเร็จและเป็นคนใหม่ที่ดีตลอดไป โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือน้อง ถอนไม่ได้นะครับ ทุนแค่ 7,000 เนี่ย อุตส่าห์สล็อตแตก เบทละ500เลย ได้มาตั้ง 300,000 กว่านั่นคือเป็นการได้ทุนแล้วได้กำไรไปในตัวเลยนะครับ วงเล็บถ้ามันถอนได้ ใช่ไหมครับ แจ้งความได้ไหมก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยเขาบล็อกหนีแล้ว ไลน์มาหาผม เศร้าโศกเสียใจผมเองก็สงสารนะครับ ก็เลยทำคลิปให้ บางอย่างผมก็ถามน้องด้วย ให้น้องบอกข้อมูลผมมา วิธีปั่นวิธีแทง ก็คือซื้อฟีเจอร์อะไรต่างๆนี่แหละ เห็นไหมครับ อาการอยากเล่นอยากเติม มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลย เวลาพวกเราเล่นได้ พวกเราก็จะมีความคิดว่าพวกเรามีสติ มันไม่หมดหรอกพี่อ๊อฟ หนูเล่นได้ตั้งเยอะ ได้กำไรตั้งเป็นแสน แต่มันจะต้องมีวันหนึ่ง เดือนหนึ่ง แล้วก็ชั่วโมงหนึ่งที่เราหัวร้อน แล้วปรากฏว่าเราเสียนะครับ ถ้าเราหยุดได้ก็ดี หรือหาวิธีทำยังไงก็แล้วแต่ จะทำให้เราไม่ต้องโดนมันกินอีก แต่มันไม่ใช่อย่างนั้น เวลาเราโดนแล้วเราก็จะต้อง กลับไปสู้ใหม่ จริงไหม เหมือนอย่างน้องผู้หญิงคนนี้นะครับ สู้แล้วสู้อีก ผลสุดท้าย ก็ไม่ได้อะไรเลย หมดทั้งทุน หมดทั้งกำไรนะครับ เพราะสล็อตเกมแมว ผมเองก็ได้ให้คำแนะนำกับน้องแล้วนั่นแหละครับ สอนอะไรหลายๆอย่าง หลักๆก็คือ ให้เอาเงินไว้กับพี่สาวเคลียร์หนี้เคลียร์สิน ตั้งใจทำงาน เดี๋ยวสักวันหนึ่งก็จะต้องเลิกได้เองนะครับ และสุดท้ายนี้ผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ วันนี้น่ะ มีน้อง FC ที่หมดจากพนันเนี่ยเข้ามาในไลน์ของผมเยอะมาก มีตั้งแต่หลักแสนถึงหลักล้านนะครับ ใกล้จะปีใหม่แล้ว กลิ่นไม่ค่อยดีเลยนะครับ ในช่วงแรกๆน่ะ ยังไม่ค่อยได้กลิ่นเท่าไหร่ แต่พอใกล้ปีใหม่เนี่ย เริ่มมานะครับ นี่ก็คือไม่ใช่เรื่องดีนะครับ ถ้าเราเล่นหมดเนี่ย เราติดหนี้เขาเราก็มีโอกาสที่จะเอาเงินจากโบนัสมาใช้หนี้ ผมอยากให้ทุกคนน่ะเหลือเงินนะครับ เราทำงานมาเหนื่อยทั้งปีเราต้องได้อะไรบ้าง เพราะฉะนั้นไม่เอานะครับ ใครที่ยังเล่นอยู่เนี่ย ก็ดูเขาไว้นะครับ ดูเขาแตกระดับ 300,000 กว่าเนี่ย แล้วเขาไม่ได้อะไรเลยนะครับ จริงอยู่ตัวเองอาจจะถอนได้ก็ได้ แต่ถามใจตัวเองหรือยัง เราได้ถอนบ่อยไหม แล้วไอ้ยอดที่เราฝากกับยอดที่ถอนเนี่ย อันไหนน่ะมันมากกว่ากัน ยาวกว่ากันนะครับ ให้เราสังเกต ถ้ายอดถอนของเราน้อยกว่ายอดฝาก ก็จงเลิกนะครับ เสียแล้วเสียไป รีบกลับมาเป็นคนใหม่ อยู่ในรางให้เร็วที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะนำขบวนทุกคนกลับบ้านเอง แต่ไปอย่างช้าๆนะครับ ถึงบ้านทุกคนอย่างแน่นอน ผมมั่นใจผมการันตีได้ โอเคนั้นผมต้องขอจบคลิปเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ